ไฮไฮสวัสดีค่ะ คลิปเก่าเล่าใหม่นะคะ ตั้งแต่แม่หมวยยังไม่ได้ซื้อบ้านนะคะ ชวนกันไปกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ ไม่มีกับข้าวในตู้เย็นเลยนะคะ เป็นร้านที่มาทานได้ประมาณ2ครั้งนี่แหละค่ะ อยู่ในซอยนี่ถึงแล้ว เราไปสั่งกันเลยจ้ะ นี่ค่ะฉ่ำๆเลยค่ะ เย็นตาโฟของแม่หมวยค่ะ แล้วก็สั่งข้าวมาด้วย ป๊าป๊าสั่งมาม่ามา คือกินกันอยู่สองคนนะ แต่ว่าก็สั่งมาสามอย่าง ก็กินข้าวไปด้วย หมูกรอบเผ็ดๆ ก็คือเผ็ดทั้งสามอย่าง ไม่มีอะไรไม่เผ็ดเลยนะคะ กินไปก็คือซูดไปเลยนะทุกคน น้ำแดงมาก ก็คือไม่รู้จะปรุงเผ็ดไปถึงไหนนะ ท้องไส้ก็คือไม่เหลือแล้วนะ แต่ก็ต้องว่าเนาะ ของแซ่บมันต้องเผ็ดนะคะ มาพากย์อีกก็คือหิวอีกแล้วนะคะ อยากกินอีกแล้ว ของแม่หมวยเป็นเส้นเล็กเย็นตาโฟนะคะ คือร้านนี้ก็อร่อยนะคะ สะอาดนะ ความให้คะแนนก็ประมาณ 8 เต็ม 10 นะจ๊ะ คลิปเก่าเล่าใหม่ในโทรศัพท์ก็มีแต่อาหารนะคะ มีแต่การไปกินของอร่อย ก็ความสุขของคนนะคะ ในวันหยุดนี่ก็จัดชาเขียวปั่นแบบฉ่ำๆ หมดแล้วค่ะ หมดก่อนผู้ชายไปแล้วหนึ่งค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ให้เขาหน่อย สวัสดีค่ะ